สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวอุ้มอีกนะครับ มื้อนี้ก็สิมากินส้มซุยให้เบิ่งนะครับ มีบักนาว มีบักเล่น แล้วก็บักขามครับ แต่ว่าผมสิมากินลองเบิ่งกับฟ้าทะลายโจรนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยแบบสิมาลองกินเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใดนะ สิขมส่ำใดนะครับ อันนี้ ฟ้าทะลายโจรขมๆ นี่สุดยอดนะครับ
Oh no!
ขาม ขั้นแรกใส่บักขามก่อน ขาม นะครับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่ใบเลย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ขม โอ้ กินป้องกันโควิดนะครับ คนอื่นเขาสิต้ม แต่ว่าผมยังบ่กิน บ่ต้ม กินแบบสดๆ ไปเลย มะขามก็แซ่บ เปรี้ยว วันนี้ก็สิลองกินบัก ซีมบัก เบิ่งบักเขือเทศนะครับ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าบักเล่น นี่ครับ บักเล่น จะถามนะครับว่าเป็นหยังต้องกินกับบักเขือเล่น บ้านมึงก็มีแนวกินติซั่น กินนั่นเพื่อถ่ายคลิปครับ เพื่อสนุกสนานเลยนะครับ ลองทดลองให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ครับ นี่ คุยเลยครับ อุ้ย ยาก ทุลักทุเล นี่ครับ นี่ ผมขลังครับนี่ เว้ยมัน ฟ้าทะลายโจร พูดผิด พูดผิด โทษที โทษทีครับ นี่
Oh no!
ผู้ใดกินได้คือผมเนี่ย คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ ถ้ากินได้แบบนี้มากินแข่งกันเลย สวยมาวะ ครับ บักเล่น โอ้ย มาวะ <laughs> ได้บ่ป้าอาม
โอ้ย ได้อยู่ ป้าน้อย
<laughs> ปลาเข่งบ่
เออปลาเค็งปลาขาวน้อยนี่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกันน่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ใช้ที่กินอาหาร
นี่ครับ
ได้ไหนที่ว่า บ่ บ่ค่อยต้องหังละ นะจะได้แล้วเลย ว่าอันว่าได้พ่อหมกวะ
ต่อไปนะครับบักนาว บักนาว
ไหน
บักนาวเขาก็ว่าแก้ไข้อยู่ดีครับแก้โควิดได้ บักนาว นี่ครับ บักนาว เปรี้ยวเปรี้ยว ก็หลังจากเลิกงานนะครับก็บ่มีหยังกินเนาะเป็น เวลา4 โมง 5 โมงกว่าๆใกล้ค่อนแลงครับ บ่มีหยังกินครับก็เลยแบบ มาหาเล่นทงเล่นทาไปนะครับก็เลยแบบ หากิน สมกินเสี่ยวไป อันนี้ก็ บ่ได้เอาถ้วยมานำนะครับแบบก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็กินแบบ ตามมีตามเกิดไปก่อน <laughs> ต้ม นะครับ เพื่อกินได้นะครับ กินให้ผมตรงเนี้ยเอา ผมกินได้นะเอา เนี่ย ใส่เลยนะ กินได้พอ3 ใบผมหั่นเลย เก่งเลยผมถือว่าเก่งเลย ที่กินได้พอ3 ใบนะ ขม แล้วก็แซ่บผมเป็นคนกินมักกินขมด้วยนะ มันตัวกับดวงง่ายไง เอาอย่างต่อดีวะ ขอบักนาวอีกเบียงหนึ่ง มีก็ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้เตรียมมา หายืมทางหนาวมีก็ได้ นี่ครับนี่ น้ำย่อยน้ำย่อย ครับ น้ำ เปรี้ยวปี๊ด
Oh no!
กินได้หลายเนี่ยก็ที่เป็นบักขามครับ บักขามนี่จะกินง่าย กินง่ายก็มู สด เขาว่ากินบักเขียเล่นแล้วมันจะผิวดีไว้ดิ ผมก็ผิวดีอยู่ดิ ตายตายตาย เนี่ย ตะกล้องกำลังอดหัวอยู่ ตะกล้องอดหัว ตะกล้องอดหัวแล้ว อันนี้คือว่า พอละ ใบตัวดิ ใบอันนั้นอีแท้เนี่ย ฟ้าทะลายโจรอีแท้เนี่ยครับเพื่อกินได้ภาษาใบ คอมเมนต์มาบอกผมเลยนะ เพื่อกินได้คือผม คอมเมนต์มาบอกเลย เป็นอย่างก็จะกินเมื่อกี้มันแก้โควิด เขาว่า เขาหาซื้อกัน ใบสดเนาะกิโลละ80 บาทใบแห้งมันกิโลละ120 บาทตอนนี้เขากำลังหาซื้อกันนะครับตอนนี้ช่วงโควิดกำลังระบาด ผู้ใดก็ได้เด้อหามาขายผมนะ ผมซื้อต่อดอก ใบมัน เดี๋ยวพอละบ่ไหวแล้วมันขม นี่ กินไปสี่หาใบละ สม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เผ็ดแล้วก็ขม ขมหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ช่วงแรกๆก็บ่ค่อยคล่องปานใดหรอกครับ แต่ก็ขอโทษขออภัยหลายเลยที่เฮ็ดอีหยังแบบกิริยาที่มันแบบ ถ้ากินมูมามก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ